อ้นศิลปะ ไปใส่เบ็ดนอนนากับแฟน เจอผีเป้าสยอง EP 2ครับพี่น้อง ผมก็ได้เสียบเหยื่อจนใกล้สิแล้ว แล้วก็พาแฟนย่างอ้อมกลับมาหาโพไซดอนพี่น้องนะ พาย่างเตาะแตะเตาะแตะเตาะแตะ มันก็ปักเหยื่อขี้เดียนมานำ เหลืออีก 4-5 หลังแล้วครับพี่น้อง ก็ใกล้สิย่างใกล้สิมาฮอดโพไซดอนนั่นล่ะ เสียบเหยื่อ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  เนี่ยก็เขาแค่น้อยนึง หย่อนเหยื่อไปเสียบเบ็ดจุ๊บ เรียบร้อย ตะแตะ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  แล้วล่ะพี่น้อง เสียบเรียบร้อย เสียบเหยื่อขี้เดียนเรียบร้อย พากันย่างมาฮอดโพไซดอน พากันเนี่ย หาไม้แห้ง ไม้แห้งมาจุดไฟเพื่อจะดังไฟไล่ยุงเลยพี่น้องนะ ไล่ยุงพอคุ้นๆจักหน่อย หักไม้ก๊อกแก๊ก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  มาดัง มาดัง ไฟก็ติดพอดี ก็ยังบ่ทันได้มีปลามีหยังได้เด้อพี่น้องเด้อ บ่ทันได้ได้ปลา บ่ทันได้ได้อิหยัง บ่ทันได้มีหยังมากีเด้อพี่น้องเด้อ ช่วงนี้ บ่ทันได้หยังมากีเด้อ พากันโม้แล้วฝอยเรื่องนั้นเรื่องนี้ไปตามภาษาแหละพี่น้องเอ้ย ลมก็ดีดีพี่น้อง ลมก็ ลมในทุ่งบ้านเฮาเนาะ มันก็บรรยากาศดีเด้พี่น้อง ลมก็วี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  เย็นสวยสวยพี่น้อง บรรยากาศบ้านเฮา โอ้ สุดยอดเลยพี่น้องนะ ผมก็ย่างไปหาบักหอย แถวขอบสาแถวนั้นน่ะ หอยเชอรี่ เอาหม้อแบตเฮานี่ล่ะไปไต่ ลอกแลกลอกแลกลอกแลก ก็ได้มา 10 กว่าหน่วยพี่น้อง ได้มา 10 กว่าหน่วย ก็เอามาโยนใส่กองไฟเฮาดังไว้ล่ะพี่น้อง เอามากี่ ว่าง่ายๆดอก เอามากี่ พลิกไปพลิกมา เมียผมก็พลิกบักหอย เริ่มสุกก็พามากิน ก็พากินแล้วพี่น้อง จับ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  แฟนว่า โอ้ แซ่บเนาะ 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 ซั่น ว่า โอ้ สุดยอด สุดยอด แซ่บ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  กะอย่าลืมติดตาม EP 3 ตอนจบเด้อพี่น้องเด้อ